วิวบนจุดชมวิว มอหินขาวนะครับ อากาศดีฮะ ลมเย็นมองเห็นวิวด้านล่างเลย ตอนนี้อยู่บน อุทยานแห่งชาติภูแลนคานะครับ จังหวัดชัยภูมิ อาศัยนอนใน ท้ายรถเอา แล้วก็ยื่นผ้าใบออกไปด้านนอกนะ โชคดี รถเขาก็เคลื่อนออกไปก็ผมก็เลยได้ มาจอดอยู่ตรงด้านหน้านี่เลย ตรงนี้ตอนนี้บรรยากาศมองไม่เห็นนะฮะ หมอกลง ฝนตกตอนสักประมาณ 6 โมงเย็นน่ะตอนช่วงที่จะตั้ง เต็นท์นะฮะจะว่าตั้งเต็นท์ก็ไม่เชิงนอนในรถนะครับ เต็นท์มีแต่กางไม่ได้ ฝนตก ก็เลย นอนในนี้แล้วก็ขึงผ้าใบเอา 7:45 แล้ว 12 กันยา 2564 ผมอยู่บน ที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูแลนคาทริปวันนี้นะครับ จะ เริ่มต้นประมาณ 8 โมงกว่าๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะขี่ลงไปทางด้านล่าง ถ้าเป็นไปได้ก็จะไปทางด้านน้ำตกตาดโตน นะ เป็นช่วงทางลงเขานะครับ ถึงทางแยกทางไปน้ำตกตาดโตนแล้วนะครับ ที่ทำการอุทยานแห่งชาติตาดโตนจังหวัดชัยภูมิ น้ำเยอะนะครับ 256 ครับ ออกมาจากน้ำตกก็ ตามที่เห็นเลย 22 โล ระยะไกล มี 8% ก็มี เนินยาว 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเอง ความชัน 10.2 8 9เมื่อกี้นี่ ยาวเป็นกิโลเลย นู่นนะที่เห็นเป็นทิวๆด้านหน้านู่นแหละครับที่เราจะกลับขึ้นมานะครับ ก็มอหินขาวนะครับ ถึงปากทางเข้า มอหินขาวแล้วนะครับ ขาลงก็ไหลลงมาดีจังเลย แต่ไม่กล้าทำความเร็วครับเพราะว่าไม่รู้เส้นทางเดี๋ยวจะแหกเราได้ง่ายๆตรงที่บอกว่ามันไม่ค่อยแน่ใจว่ามันสูงหรือมันไม่สูงแบบไหนอะไรยังไงเนื่องจากมันอยู่บนพื้นที่ที่ราบสูงอยู่แล้วแล้วก็มี ภูเขาขึ้นมาเนี่ย 5-6 โลแต่ว่า ก็ ดันเนินเยอะหน่อย ดันเนินมาเลย เฮ้ย ถึงเนินข้างหน้านี้ก็จะถึงแล้วนะครับ แต่ผาหัวหน้านี่ประมาณตอนนี้ความชัน 6.5 นะครับ จวนถึง มอหินขาวแล้วนะครับ เห็นกลุ่มหินนี่ก็ เข้ากลุ่มโอ้ย มันคืออย่างไร ก็อยู่บน มอหินขาวแล้วนะครับ อุทยานแห่งชาติ ภูแลนคา 15% ยังมีเนินอีก ช้าง เห็นต้นไทร ความชันเฉลี่ย 6.2 ครับ ปั่นมาแล้วนะครับตั้งแต่ขาลงไปจน มาถึงขาขึ้นนี่ก็ 35 กิโล ถึงแล้ว ว้าวว้าว นี่ครับ